ดูกข้างหมูป่า อันนี้โลหนึ่งหกสิบพันกีบกับโลหนึ่งสองร้อยบาทเนาะ นี่ใหญ่ๆเลยนี่ หมูป่าแท้ๆอ่าจากธรรมชาติเนาะหม้อเขาหม้อต้องเป็นหม้อแบบนี้เนาะ นี่ นี่โอ้ นี่ จุเลย โตบ่แก่หลายได้นี่ นี่บ่โดกมันน้อยๆเนาะ อืมสบายดีสบายดีเนาะคลิปนี้โตโต้มาตามคำขอทุกคน อ่านี่ทุกคนคอมเมนต์มาหลายคลิปแล้วเห็นโตโต้ซื้อ อ่าดูข้างหมูป่ามาแม่นบ่เออนี่แหละนี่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 ดูข้างหมูป่ายังบ่ทันได้ไปใส่ยังบ่ได้กิน ส่วนขามันน่ะนะโตโต้ไปเฮ็ดชิ้นหลอดละเด้อเดี๋ยวนะมื้อนี้จัดเมนูอ่ะนะนี่เอาดูข้างนี่แหละเนาะมาเฮ็ดเป็นเมนูแซ่บๆให้เบิ่ง เมนูที่นิยมขายอยู่ห้านโตโต้พร้อมคนมักกินพร้อมอ่าบ่แม่นนิยมกินอยู่ในห้านโตโต้เนาะอ่าเว้าผิดจักหน่อยนี่ ดูข้างหมูป่า อันนี้โลหนึ่งหกสิบพันกีบกับโลหนึ่งสองร้อยบาทเนาะ นี่ใหญ่ๆเลยนี่ หมูป่าแท้ๆ อ่าจากธรรมชาติเนาะวันนี้โตโต้เฮ็ดเป็นเมนูอ่ะนะ เขาเอิ้นว่าแลมโบ้ เออ มีขายห้านโตโต้แลมโบ้หมูแลมโบ้งัวแลมโบ้เสือร้องไห้สินะแต่ว่ามื้อนี้แลมโบ้ อ่าซี้นหมูป่านี่ใหญ่ๆจังซี่เลยนี่ แลมโบ้ซี้นหมูป่าเนาะ มาเบิ่งเครื่องกันจักหน่อย เครื่องวัตถุดิบเฮากะหลายๆอย่างเลยเนาะ อันนี้เครื่องเครื่องเฮ็ดแลมโบ้เนาะพวกเอ่อเครื่องเหมือดมันเขาเอิ้นเนาะมีสาลีมะเขือมะเผ็ดอหย่างกะลอกกะลดมะเมี่ยงหมักพริกไทยอหย่างนี้เนาะหลายอย่างกระซอกกระซ้ายแดมีผักพร้อม เครื่องปรุงมันก็หลากหลายเลยเดี๋ยวโตโต้แนะนำเนาะอันนี้น้ำมันงานี่ มีน้ำมันงา มีแป้งนัวคะนอ แล้วก็อ่าพริกไทย อันนี้เหล้าจีน อันนี้กะทิ อันนี้เหล้าขาว น้ำตาลน้ำมันหอย ส่วนส่วนดูกข้างมันโตโต้สิมักปิ้งเนาะปิ้งใส่เกลือแป้งนัวนี่แหละแล้วก็มาแค่นกับมะเผ็ดแห้งอ่าสิเฮ็ดแบบสองสูตรดูกข้างมันนี่เฮาพัดบ่ได้เด้ โตโต้สิแลเอาดูกข้างออกเนาะแต่ก่อนอื่นเบิด ต้อง นี่เผาก่อน เผาให้ ขนมันนั่น หมดก่อนนี่ เผาไปที่เลยเนาะ เผาแล้วจึงไปล้างขออนุญาตมักขานี่เลย เกลือ โอ้ย แป้งนัว หมูนี่มันสิเด้งๆนุ่มๆเลย หมูป่านี่ เออแซ่บเนาะ นี่ทีเด็ดเฮามาแคนนี่ พิเศษคือมาแคน อาหารปลาต้อง ใส่มะแคนแซ่บ เฮ็ดมีรสชาติพร้อมหมักเผ็ดป่นพร้อมนี่เข้าไป แล้วแต่ไผมักเฮ็ดแนวใดเด้ออืม อืม หมักไปจักน้อยบัดนี้ อืมอู้หอมหมักแคน เบิ่งหมักแคนนี่ใส่หมดเลยคัก อืมใส่หมดเลยโลด อืม หอมบัดนี้นะ ยอดอ่ะอันนี้เขาหมักไว้ก่อนเนาะ ปิ้งเขาก็ใส่ใส่เตาถ่านปิ้งใส่เตาถ่านหอมเนาะ โอ้ ไฟมันคอยวะ โอ้ตัวนี้ไหมเปียงบางไงหอมมาแคนสุดๆทุกคนโอ้ใกล้แล้วเด้นี่ แป๊บเดียวเลยนี่ ปิ้งพอแบบอ่ามีเดียมมีเดียมเนาะสุกพอดีงามบ่ต้องแบบจนแห้งก็ได้เนาะ มันสิแบบพอดีพลอยกึดๆมาเบิ่งใกล้ๆนี่ ใส่แบบบ่โดนเดี๋ยวเท่านี้แห้งแล้วนี่ได้แล้วนี่ซ้ำนี่นี่แต่ว่ายังข้างนี้กับข้างนี้แล้วก็เบื้องนั้นอีกเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวมาจีกกินแซ่บๆน้ำกันเนาะ เอาตัวส่วนที่มันมีเส้นหลายๆครับ โอ้บ่บ่หยาบบ่หยาบมันเป็นปุดๆปุดๆอยู่วะ ต้องพัดแบบสะดุ้งสะดุ้งไฟนะ นี่ตัวนี้ซีนหลายเลยตัวนี้ นี่ทีเด็ด ทีเด็ดต้องตัวนี้เนาะ โอ้เห็นบ่สีซีนสีเนื้อสีเอาเนาะ ละเอียดแน่นตึก ซอยบางๆซอยบางๆถือว่าหมูป่าราคาโลหนึ่งหกสิบพันนี่ถือว่าบ่แพงเนาะ หายากหาซื้อกินยากเนาะ ตัวเห็ดเบิดบะเดียวเลย เหลือก็ไว้พยากก็มากินน้ำกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวโต้ซอยใช้เวลาซอยจักหน่อยแต่บ่ฮู้ว่าหนังมันนี่สิหยาบบ่ต้องต้องรอเบิ่งเนาะ ว่าโตโต้เฮ็ดมันสิหยาบบ่เนาะคันไฟมันถึงนี่บ่หยาบแน่นอน คันย่านแต่ไฟย่านแต่แก๊สเฮานี่นะมันมันคอยนะ คันแก๊สแห้งๆเขาเร่งไฟตวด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 ไปนี่ มันจะบ่หยาบเนาะ สำคัญเนาะเวลาเฮ็ดอาหารนี่ไฟต้องได้อ่ะอันดับแรกเนาะโตโต้จะผัดกระเทียมหมักเผ็ด หัวสิไคร้เนี่ยก่อนมีกระชายพร้อมเด้อ โอ้ย อืม นี่ผัดเครื่องพวกนี้ให้มันหอมจักหน่อยก่อนเนาะ เร่งแก๊สไปเลย อืม หม้อนี่นี่ อ่าสูตรนี่เฮ็ดเฮ็ดขายอยู่ห้านเลยเด้อแม่ครัวโตโต้จัดการให้มีข่าพร้อมเด้อ อ่ะเอาหมูลงลวนน้ำเนาะ นี่หมูลงลวนมาสิ อืม แต่ว่าเป็นห่วงแต่เรื่องหนังเนาะเพราะว่าหนังมันนี่จะค่อนข้างที่จะหยาบจักหน่อยนะ แต่ว่ารอเบิ่งโอ้ มันสิหยาบก็บ่ มันเริ่มหั่นดีแล้วเนาะนี่นี่มาเบิ่งนี่มันเริ่มประมาณนี้เนาะแบบเริ่มบ่มีเป็นสีเลือดสีอย่างละ นี่โอ้เป็นตาเปื่อยอยู่เนาะเอาเครื่องที่เราเตรียมเนี่ยนี่ลงไปเลยเนาะ เครื่องเหมือนหมักหมักพริกไทยพร้อมอืม แต่หอมคักทุกคนแต่แซ่บบ่ ปกตินี่เฮ็ดให้มันออกควันแบบหลายๆแบบฟุ้งออกสิได้เลยเลย แต่ว่ามันต้องมีหม้อเฉพาะเนาะแต่ว่าอยู่ในครัวพุ่นคันเฮ็ดอยู่ในครัวเฮ็ดเตาแก๊สใหญ่มันสิสิสิเฮ็ดง่ายนะเนาะ มาปรุงเลยเนาะ คนอลงไป ขนอพริกไทย แล้วก็น้ำตาล มักหวานน้อยหวานหลายก็เอาตามที่มักเลยเนาะ แล้วก็อันนี้มีอย่างนี่แป้งนัว แป้งนัวเอาสักหน่อยโอ้มันหลายอยู่เอาอ่ะแป้งนัว แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอย พริกเผาพร้อมเด้อ พริกเผาเนาะอือหือเดี๋ยวอันนี้อันนี้อ่าน้ำมันงาจวดลงไปเลยเอ้มันหอม เดี๋ยวพัดจังหน่อยก่อนเนาะติดหม้อมันติดหม้อโอ้โหอันนี้ค่ะเบิ่งสีสันหน้าตาโคตรน่ากินเลยล่ะเริ่มสีสันเริ่มแดงเริ่มงามแล้วเนาะขาดบ่ได้ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งเนาะนี่อันนี้อ่านี่ก็เหล้าขาวใส่เหล้าผมได้กินคักเออตอนนี้นี่ต้องเล็งไฟแห้งๆรดเวลาเขาเห็ดเห็ดขายน้ำห้านเนาะไฟต้องแบบแห้งเลยนี่อืมจวดจ้าดบ่ทุกคนขันมักมีน้ำเขาก็ใส่น้ำจักหน่อยได้ได้ให้มันแบบคุกคิกคุกคิกนะมันเป็นแบบคุกคิกคุกคิกเนาะมาโตโต้ว่าเอาเอาน้ำใส่จักหน่อยเนาะน้ำลงอีกหน่อยนึงนะโอเคแค่นี้อ้าหมกเผ็ดป่นมันเหลือใส่เผ็ดป่นอีกว่ามันเผ็ดบ่นี่สงสีบ่เผ็ดมันสิเอาเผ็ดป่นมาใส่เผ็ดอีกเผ็ดมาเผ็ดหน่อยพวกมาโตโต้ใส่ใส่เผ็ดป่นพร้อมอันนี้แล้วแต่คนมักเด้ออยากให้มันเผ็ดตื้มมือซื้อนะนี่ปลามานี่อันนี้เขาเอิ้นว่าแลมโบ้เนาะแต่ยังบ่แล้วเด้ยังบ่แล้วเด้ให้ให้เครื่องให้มะเขือมันยังมันสุกจักหน่อยก่อนเนาะนี่เราจึงชิมรสชาติอีกทีหนึ่งวันนี้ตบท้ายด้วยนมสดอ่านมสดแล้วก็ใบบัวลพาลงไปอืมบาดนี้โตโต้เสียให้มันไฟลุกได้บาดนี้โอ้ยบ่ตอนนี้ตอนนี้น่ากินเลยทุกคนบ่มันสิเวลาเขาใส่นมสดเข้าไปมันก็สิออกขุ่นๆจักหน่อยเนาะนี่น่ากิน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 อืมน่ากินมากอ่ะบัดนี้จวดลงได้บัดนี้นะปรุงเลยเนาะหนึ่งสองพร้อมหมดทุกคนจวด นี่หม้อเขาหม้อต้องเป็นหม้อแบบนี้เนาะ นี่ โอ้ควันมันออกบ่หลายปานใดวะ ปกติควันมันสิหลายกว่านี้เนาะแต่หม้อเขาเอามาไกลโพด หม้อไฟ นี่ แต่จะฮ้อนตลอดทุกคนแบบนี้ อืมน่ากินมาก สุดยอด แลมโบ้ดูข้างหมูป่าเออสามสั้นเนาะไปถ้าปิ้งเขากะสุกแล้วกะลุยเลยเนาะ อือนี่โตเฮ็ดเป็นหม้อหม้อไฟเลยเนาะ เอาแบบข้างไฟเลยนี่แล้วก็มี อ่าเมื่อกี้น้ำอ่าเป็นเนยเนาะมาลองชิมมึงเนาะ ชิมส่วนที่เป็นหนังเป็นอย่างก็แล้วกันเนาะ มา นี่ กับข้าวเจ้า โอ้หอมหอม อืม โอ้บ่บ่หยาบเลย อืมบ่หยาบแซ่บเลย กึดๆเลย กำลังดี นี่ เอาถ้วยแบบนี้ ตักน้ำซอสราด ราดหลายๆหน่อย บวงตักเลย ปลาทู หอมเครื่องเทศ หอมกะทิ อืม อืม ปิ้งเขาก็เอาแบบพอดีแบบมีเดียมมีเดียมคือโตโต้วาเนาะนี่ ประมาณนี้เนาะ อือกำลังแห้งกำลังดีเลยนี่ แห้งน้อยนึงให้มันพอซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำนี่ หนังนี่ปึ๊ดๆดีเด้อนี่เด้อนี่แซ่บเด้อนี่เด้อ มาเสิร์ฟกันเลยเนาะ เสิร์ฟเป็นแบบลูกข้างลูกข้างใหญ่ๆชิรส มาลองเอ่อตอน นี้ก่อนเนาะ เป็นยังไง ตอนใหญ่เลยรส ตัวตัวบ่หยาบเด้อ นี่ อุ้ยใส่แล้ว เหี่ยแล้ว หมูป่าอู้หอมแคน อืม อืม นุ่มดี อืมบ่หยาบเป็นเรื่อง สมราคา ทำหมู่บ้าน นางนาปานนี้เนี่ย กินบ่ได้ หอมแข้งหอมเผ็ดแห้ง มั้ง ขออนุญาตปาดปาดเลย ใส่เนาะบอล บอลข้างมันอยู่บนไหนเนาะบอลเนาะ นี่โอ้ นี่ จุเลย ตัวโบแกหลายได้นี่ นี่บอดูกมันน้อยๆเนาะ อืม ดูกน้อยๆดูกบ่ใหญ่ถือว่าโบแกหลายเนาะ อืมลูกอ่อนอีก สูตรมักคือง่ายๆ มักอาหารป่าตัวตัวมัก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 แบบชิ้นฟ้านนะนะ <laughs> มันแบบนุ่มๆดี อืมแต่แบบไฟอ่อนๆ หุ้มไปเนาะ อืม นี่ อืม สะใจ หมดไปหนึ่ง อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ ตอนนี้นี่โลป่ายเนาะ โลหกสิบพันกีบสองร้อยบาทพอดีงามเลย ตรงนี้ก็ประมาณแปดสิบบ่ โลป่ายดิ อืม เข้มข้น เค็มบ่หมูปลา หลายเมนูเนาะที่ เฮ็ดได้ อืม <coughs> โอ้ยตัวนี้เด็ดเด็ดตัวนี้ แซ่บ แบบลาวๆอันเนี้ย ตัวหนึ่งแบบลาวๆตัวหนึ่งแบบ แบบต่างชาติเนาะ อันนี้แบบคล้ายๆแบบอะไร สากลจังหน่อย แต่แบบลาวๆต้องนี้ อืมอะไรเนี่ย อืม หอมหอมเค็มๆหน่อยนึง นัวนุ่ม อืม อืม เออนี่แม่นี่ ต้องเอาตัวมันที่ติดหนังแซ่บกว่าหมู่เลย อืม ตัวตัวยันหยาบว่าซั่นโอ้ยบ่มีหยาบทุกคนนี่ ตัวตัวใช่ไหม สัตว์กับเขาเลย ฮะ อืม แซ่บเลย อืมหลาย บ่มีขิวบ่มีคาว อืม คือหนังหมูป่านี่ คันคันตัวมันหนาๆตัวแก่ๆนะ ก็เจ้าจะ อ่าเอาไปเอาแต่หนังมัน โดยที่ว่าบ่มีซีนมีหยังมักปลาแดก มักปลาแดกแล้วเอามาปิ้ง โอ้จังซี่แหละแซ่บ กับแกล้ม เอาอีกก่อนนะ แซ่บแฮง อืม อืม เอ้ย อืม อืม แขนยังแดงๆอยู่เห็นปะ ปิ้งประมาณนี้แหละเนาะ มันพอดีนุ่ม อืม มันไปสามดุกแล้ว โอ้ เอฟ ซี ขอมา หลายคนเนาะ ผัดเผ็ดหมูป่าผัดเผ็ดหมูป่า โตโต้ไปอ่านคอมเมนต์ เลยจัดให้เลย จัดให้คักก้อนผัดเผ็ดอีก แซ่บก้อนผัดเผ็ดอีกเลย อืม แลมโบ้ หมูป่า แต่ทางอื่นเอิ้นจังไดโตโต้บ่ฮู้เด้อ แต่ทางโตโต้เอิ้นว่าแลมโบ้ บางบ้านบางพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกัน ปรุงอาหารก็บ่ค่อยคือกัน ก็เล็กๆน้อยๆเนาะอาจจะคล้ายๆแหละ เป็นหนังแบบนี้ แซ่บ นุ่ม เพราะว่าบ่เคยเอามาผัดเพื่อส่วนหลายเอามาแต่งปิ้ง ปิ้งกับข้าวเหนียวจ้ำแจ่วที่ไหน อืม เขาชอบอาหารป่า บ่อีหลีก็บ่ได้เห็นเด้อ เมนูแบบนี้หายาก โดนๆเจอเทื่อ อุ่นยังร้อนๆอุ่นๆอยู่เด้นี่ ยังร้อนอุ่น เราจะใส่เตาแก๊สอุ่นตลอด มีเนยมีอย่างเห็นมันหอม อืม อืม นะ อืม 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 เหลือครึ่งนึง นะ ไว้กินต่อ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดเนาะเจอกันคลิปหน้าผ่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโต้เวียงจันทร์กันแล้วกันเนาะสบายดีไปแล้วบ๊ายบาย